สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ งวดประจำวันที่1นะครับเมษายน 2567 นะครับผมใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเราก็ถามว่านะครับตัวเด่นเนี่ยมานะครับมาทั้ง3รอบเลยเนาะส่วนตัวเจาะนั้นมา2รอบนะครับพี่ๆก็ยินดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ลาวสามัคคีนะครับผมให้2กับ6ไปผลที่ออก060กับ30นะครับพี่ๆของเราก็ หลัก3ก็ให้อยู่นะครับแต่เขาให้2363เนาะแต่เขาแยกกันอยู่นะครับ ของเรา2ไม่มาใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่60นะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้0กับ4ผลที่ออก5 8 6กับ45 0ไม่มานะครับใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่45ตรงๆเน้นๆนะครับผม ลาว VIP ให้5กับ1ผลที่ออก180กับ01รอบนี้ใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่1001นะครับตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็สายรูดด้วยก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแนวทางเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมหรือว่าท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่หน้าช่องทาง YouTube เนาะช่องชุมชนนะครับผมโพสต์ QR code ไว้แล้วนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อน แอดไลน์มาหาผมได้นะครับผม วันนี้นะครับลาวสามัคคีให้5กับ9นะครับพี่สายรูดเนาะ ให้ไปที่เลข5 50 53 56 90 93 96 3ตัวนะครับ953นะครับ นะครับผมอันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับให้5กับ1สายรูดนะครับให้ไปที่1นะครับผม14 16 18นะครับ51 56 58 3ตัวนะครับ518นะครับผม นะครับ ส่วนนะครับผมลาว VIP ลาว VIP ผมให้ไปที่เลข 5 และก็เลข 9 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 5 นะครับผม 50 51 58 90 91 98 3 ตัวนะครับ 958 นะครับผม นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง 3 ลาวในรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะแนวทางขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ